654 TF ทศพลฟาร์มจังหวัดกาญจนบุรีกลุ่มริเวอร์แควร์บีเดอร์ ผู้จูงหมายเลข 23 ครับโคชื่อ ชาม 88 ปนัดดาฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยประกรณ์กิจฟาร์มกลุ่มศรีสะเกษบีเดอร์ ผู้จูงหมายเลข 24 ครับ โคชื่อวันด้า 501 MY Nature Farm จังหวัดนครราชสีมา ผู้จูงหมายเลข 25 ครับโคชื่อ JK บูก้า 544 IABF JK พนมแล้นจังหวัดฉะเชิงเทรากลุ่มเทเวลบีเดอร์
รุ่นนี้ก็เข้ามา 4 ตัวนะครับ
ตัวขนาดย่อมย่อมกึ่งกึ่งขนาดนี้นี่แต่ละตัวน้ำนะครับ แม่ผมเคยจอง บราห์มันพันธุ์แท้จากศูนย์พันธุ์กรมปศุสัตว์ ในโบชัวบอกน้ำหนักแต่อายุ 16 เดือน ดูน้ำหนัก <laughs> โอ้ยแต่นี่ครับเพิ่ง 9 เดือนก็ต่อไป 400 กว่า นะครับแต่ตอนนั้น กรมปศุสัตว์ก็ ให้เหตุผลว่าที่กรมปศุสัตว์ผลิตโคในสไตล์อย่างเงี้ยเนื่องจากว่าให้ต้องการให้เกษตรกรนำไปคุมฝูงที่ใช้ในการไล่ทุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหุ่นแบบเนี้ย แบบสไตล์ของกรมปศุสัตว์เนี่ย เหมาะกับที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงวัวไล่ทุ่งนะครับ นั่นท่านก็มีเหตุผลของท่านนะครับแต่ว่าเราในฐานะคนเลี้ยงวัวสายประกวดกับเขาแม่พอเห็นหุ่นแล้วปวดใจจริงนะครับอายุ 16 เดือนหนัก100 กว่าโล 190 กว่าโล
เฮ้ยไม่จริง Okay, we've gone with a bull that's in good depth of body.
ครับที่หนึ่งนะครับท่านบอกว่าเป็นโคที่นะครับหนาและก็ลึกมากนะครับในช่วงลำตัว
He stands square. When you look at him from behind, and he's good, he's dropped testicles, he's square from his third oil right up to his hip, to his knee, all the way through his shoulder.
ครับแล้วเมื่อมองจากด้านหลังนะครับลักษณะนะครับตั้งแต่กล่องสะโพกนะครับตลอดจนถึงแนวหลังแนวหัวไหล่เนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับมองด้านหลังนะครับลักษณะการพัฒนาของลูกอัณฑะนะครับแสดงออกมาได้ดีนะครับ
I do have a concern with the front end of this bull, how he's just starting to toe out a little. It'll be
ครับแต่จุดหนึ่งที่ท่านค่อนข้างกังวลก็คือนะครับ
better than the bull in second place. I'm forgiving that front end a little bit.
ครับซึ่งแม้ว่านะครับลักษณะนะครับต้องการปรับแก้ในส่วนหน้านะครับเล็กน้อยแต่ว่าลักษณะอื่นโดยรวมนะครับของโคตัวนี้ยังค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับโคที่อยู่ในลำดับที่2นะครับ
A little bit cleaner. Very correct bull. I'd like to see an extra rib and thickness, a bit pinchy in the pin bones.
ครับในแง่ของลักษณะความถูกต้องของโครงสร้างโคตัวนี้ทำได้ดีนะครับแต่ท่านอยากให้เติมความหนานะครับโดยเฉพาะลักษณะนะครับบริเวณตั้งแต่นะครับบั้นเอวจนถึงก้นกบเนี่ยที่อยากให้มีความหนาที่สมดุลตลอดช่วงมานะครับ
Yeah, good depth of body, good body capacity.
เป็นโคที่นะครับมีความลึกนะครับประจุช่วงกลางลำตัวที่ดีนะครับ
A good bull.
ถือว่าเป็นพ่อโคที่ดีตัวหนึ่งครับ
With these bulls are going to end up very, very big. With
ด้วยโครงสร้างแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ท่านอยากจะให้เติมลักษณะนะครับความหนานะครับเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวที่3นะครับลักษณะของความเป็นบรามันนะครับเติมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ
Just too much height off the ground.
ค่อนข้างที่จะมีลักษณะของโครงสร้างที่ค่อนข้างสูงไปนิดหนึ่งนะครับ
Thank you.
ครับขอบคุณมากครับ